กับสวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆของ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องพี่ๆทั้งหลาย ได้เข้าสวนมาเป็นเพื่อนคุณแม่ลูกสี่วันนี้ก็ได้เข้าสวนหลายวันแล้วค่ะไม่ได้ลงคลิปก็อยากจะ พาเพื่อนๆเดินดูสำรวจดูเนาะค่ะในสวนเรามีอะไรมั่งเนาะช่วงนี้มันก็จะมีหลายอย่างอยู่ตอนนี้ปลูกอันนี้ไว้ ปลูกอันนี้ไว้ค่ะแล้วก็มาดูมัน ปลูกทุเรียนนั่นมีน้องมาด้วย ปลูกทุเรียนไว้ในต้นกล้วยตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้ววันนี้น้องก็มาเป็นเพื่อนด้วยนี่มาเป็นเพื่อนด้วย น้องจ๋าออกมา ได้มาสองตัว นี่อ้าวน้อง นี่นี่ตัวนี้ค่ะททุเรียนแม่อยู่นี่กำลังกำลังโตของปีนี้ออกมามาเนี่ยมามานี่มานี่มานี่มา มากำลังโตปีนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ นี่ทุเรียนแม่แหละนั่นอย่ายุ่งของแม่ก่อน เนี่ยน้องมาดู จะพาเพื่อนๆดูเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ พอดีว่า เอ่อปีที่แล้วเนี่ยปลูกไว้นะเพื่อนๆ แล้วปีนี้เราก็กิน กินมิดมันก็เอามาฝังติดกันไว้ตรงนี้ไอ้น้องไอ้น้องเขาเหยียบอยู่นี่น้องเขาเหยียบอยู่น้องอย่าเหยียบของแม่ออกไปก่อนแล้ว น้องแม่จะทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ของแม่คือให้ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาได้ดูการทำงานของแม่ทำแบบไหนอะไรบ้างอยู่ในสวน นี่ก็ปลูกทุเรียนไว้เพื่อจะเอาทาบไว้ต้นกับต้นนี้ค่ะเพื่อนๆไว้เป็นรากกับต้นนี้ แล้วก็ช่วงนี้อ่ะ น้อยหนามกำลังเกิดเนาะก็พอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่ในสวนตั้งแต่ไถสวนเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าช่วงหนึ่งอ่ะมันยุ่งๆอยู่ก็ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆพี่ๆเนาะ ก็รู้แหละเพื่อนๆพี่ๆมาช่วงนี้ยุ่งจริงๆก็เลย ห่างเหินไป แล้วก็พามาดูว่า อ๋อหลังจาก ตัดต้นมะพร้าวไปในสวนเป็นยังไงบ้างเนาะ ห่างเหินกันไปพริกนี่ ละนีละนาดยังไม่ได้ว่างเก็บ เพื่อนๆพริกเยอะช่วงนี้ปลูกพริกไว้ยังไม่ได้ว่างเก็บเลย อืม นี่พริกก็ไม่ได้เก็บ เออ หน่อไม้ก็ออกเยอะ เมื่อวันก่อนให้เขามาตัดตรงนู้น ลงมา พอตัดลงมาอืมรังนกรังนก รังนกกับเพื่อนๆรังนก นี่รังนกได้รังนกขึ้นมาสวยๆ นี่ นั่นแหละที่ปลูกอ่าทุเรียนอ่ะปลูกกะว่าจะทาบให้มันได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ทาบน่าจะติดแล้วแหละตัวนี้ตัวนี้น่าจะเห็นตรงนี้ก็น่าจะเอาออกนี่เอาออกแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามีดมาค่อยค่อยเอามีดมาเฉือนออก นะมีดมาเฉือนออกแล้วถ้ามันติดแล้วตัวนี้มันก็จะมี สองกิ่งก้านมันจะแข็งแรงแล้วเราค่อยมาทาบตรงนี้นี่ไอ้น้องนี่ก็ยุ่งจริง ยุ่งเหลือเกินไอ้สองตัวนี้เดินตามมานะเพื่อนๆอุ้ยพริกก็เยอะ พริกก็เยอะก็ไม่ได้เก็บเลยช่วงนี้ วันก่อนเก็บไปส่งเขา นี่โอ้พริกพริก พริกเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆพรุ่งนี้เราจะเข้ามาเก็บพริก อืม อันนี้ไม่ได้ว่างเก็บพริกเลย พริกเยอะมากเลย นี่ นี่นี่น้องเดินมา กล้วยนี่ก็ใกล้สุกแล้ว พาเพื่อนเดินก่อนวันนี้ไม่ได้สำรวจ ตั้งแต่ให้เขามาไถมาตัดนี่ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็มีหน่อไม้หน่อหนึ่ง อยากกินแกงหน่อไม้ด้วย แต่ว่า ขี้เกียจแกงน่ะ อยู่คนเดียว นี่หน่อไม้ นั่นหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ เดินดูก็มีของกินแหละเยอะแยะในสวนนี้ ถ้าเราจะกินอะไรเอาอะไรมันก็มีเยอะแหละ มีหน่อไม้มีกล้วย อะไรแบบนี้ หน่อไม้หน่อนี้ เรียกหน่อไม้ไผ่ตรงนะตรงนี้ อืม หน่อใหญ่ด้วยนะ นี่หน่อใหญ่ด้วย นะเพื่อนๆค่ะ นี่ นี่ทุเรียนเราต้นนั้น กำลังแตกยอดเลย นะ นี่นี่ กำลังแตกยอด ที่วันก่อนโน้น เอาปรับหน้าดินนะ เราทาบนะ แล้วก็ปรับปรับหน้าดิน พอปรับหน้าดินแล้วก็ เอ่อช่วงหน้าฝนไม่ได้ทำอะไรมันเลย รู้สึกจะน้ำเยอะไปหน่อย ก็ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไว้แบบนี้ก่อนนี่ไม่ทำอะไรก่อนนะคะ เพื่อนๆช่วงหลังนี้ ช่วงหลังนี้มันคลิปก็ลงน้อย เนาะก็ประมาณนี้แหละ ก็ยุ่งยุ่งอยู่ในสวนก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมเยือนเพื่อน เดี๋ยวให้สะดวกกว่านี้ก่อน เนาะขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามแม่ลูกสี่อยู่นะคะเนาะคลิปนี้ก็ ไม่มีสาระไม่มีสาระไร้สาระนะคะเพื่อนๆไร้สาระแต่ก็ทำงานผลงานของเรามันจะ กระจ่างชัดเมื่อไหร่ก็ช่างมันก็ทำไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่ายังไงก็สวนของเราเราก็ทำไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไม่ซีเรียสกับเพื่อนๆค่ะมัวแต่ซีเรียสอยู่ ไม่พักต้องทำงานตัวเอง นะคะเพื่อนๆก็เลยอยากจะบอกเพื่อนว่าช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเยือนเพื่อนก็อยู่ในต้นทุเรียนวันก่อนนี่เห็นไหม มันไม่ค่อยแตกยอดไม่ค่อยแตกยอด เอาต้นไผ่ออกแล้วเห็นไหม มันแตกขึ้นมาพักเดียวเลย นู่นหน่อไม้ก็ขึ้นมาเป็นแถวเลยค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้ก็ขึ้นมาเป็นแถวทุเรียนกำลังแตกยอดเอาละคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คุณแม่ลูกศรีได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ